สาวๆทั้ง 4 คนได้รับพลังมาจากธาตุทั้ง 4 ความอุดมสมบูรณ์ของดิน อากาศที่บริสุทธิ์ของลม ความร้อนของไฟ แล้วก็ความมีชีวิตชีวาของน้ำ มาดูกันว่าพวกเธอจะใช้พลังกันยังไง สาวๆแต่ละคนมีการตื่นนอนที่แตกต่างกัน สาวธาตุลมเหมือนกับนอนบนก้อนเมฆเลยล่ะ เธอแค่ต้องระวังตอนลงพื้นสักหน่อยนะ โอ้ ฉันก็ลงได้ดีอยู่นะเนี่ย โรสสาวธาตุไฟไม่เคยรู้สึกร้อนเกินไปเลย เธอนอนข้างในเตาผิงเพื่อที่ตอนกลางคืนจะได้ไม่หนาวเกินไป ฉันหลับสบายจังเลย มันสบายสุดๆเลยล่ะ สำหรับสาวธาตุน้ำ เธอชอบที่จะนอนในห้องน้ำ เธอรู้สึกเหมือนปลาที่กำลังว่ายอยู่ในน้ำเลยล่ะ รู้สึกนอนเต็มอิ่มสุดๆเลย งั้นเรามาเริ่มวันนี้กันเลย ดูเหมือนว่าสาวธาตุดินจะยังไม่อยากตื่นสักเท่าไหร่ เธอเลยลุกขึ้นมาปิดนาฬิกาปลุกก่อนไง สาวๆของเราชอบการเต้นบนฟลอร์เต้นรำสุดๆ แต่พอสาวธาตุดินมาเต้นเท่านั้นแหละ ทุกคนก็ต้องเต้นไปพร้อมกัน แม้ว่าพวกเขาจะไม่อยากเต้นก็ตาม ถือแก้วไว้ดีๆหน่อยนะ ว้าว การเต้นนี้ดีสุดๆเลย ในนี้มันเริ่มร้อนแล้วนะเนี่ย ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะอ้อฉันรู้สึกปวดหัว ฉันอยากกินน้ำเย็นๆสักหน่อยอ่ะ โอ้ โทษทีนะ ปาร์ตี้นี้ก็เจ๋งอยู่ใช่ไหม ใช่ สาวธาตุดินเธอชอบเขย่าฟลอร์เต้นรำแบบนี้แหละ ยินดีต้อนรับสู่ร้านตัดผมของเรานะคะ ฉันอยากช่วยทำผมให้เขาอ่ะ งั้นเรามาเป่ายิงฉุบกัน ฉันชนะ นั่งได้เลยจ้ะ ฉันจะจัดทรงที่เจ๋งที่สุดให้นายเอง เชื่อฉันสิ ก็ได้ครับ ดูเหมือนว่าโซอี้เธอจะชอบงานของเธอที่สุดเลย เธอทำทุกอย่างด้วยความกระตือรือร้นสุดๆ แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องทำให้ลูกค้าชอบกับผลลัพธ์นี้นะ โอ้ไม่นะ คุณทำอะไรกับหัวผมเนี่ย นี่มันแย่สุดๆเลย ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบมันนะ ออกไปเลยนะโซอี้ เดี๋ยวฉันทำใหม่ให้คุณเอง ไม่ต้องกังวลนะ ฉันจัดการได้ คุณต้องมีทรงผมที่หล่อสุดๆเลยล่ะหยุดเลยนะ นี่ไม่ใช่แบบที่ผมอยากได้เลย โอเคจ้ะแอบบี้ เดี๋ยวฉันดูแลเขาเองนะ ตอนนี้คุณต้องใจเย็นลงหน่อย หายใจก่อนนะคะ แบบนั้นแหละ คุณคิดว่าไงคะ อะไรอะตอนนี้ผมดูเหมือนเจ้าหนูเปียกน้ำเลย ออกไปก่อนนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวฉันจะทำให้คุณมีทรงผมสุดเร่าร้อนเอง คุณต้องชอบมันแน่ๆ งั้นเรามาเริ่มกันเลย โอ้ ดูเหมือนว่าคราวนี้จะแก้ไม่ได้แล้วล่ะ โอ้โห หัวน้อยๆของผม อ๋อ ใช่ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมจ่ายตังก่อนออกไปด้วยนะคะ โอ้ คนนี้จุกจิกจังเลยอะ สวัสดีค่ะ ฉันเอพริล อย่าลืมกด subscribe ช่องของเรานะคะ จะได้ดูวิดีโอใหม่ๆกัน ขอบคุณค่ะ ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปคือสาวธาตุดิน ปรบมือต้อนรับเธอกันด้วยครับ สวัสดีค่ะ ฉันจะมาแต่งกลอนให้พวกคุณฟัง ฉันรักโลกนี้สุดๆ มันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดเลย ฉันเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ และโลกใบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของฉัน ต้นไม้พวกนี้มาจากไหนนะ นี่มันเจ๋งสุดๆเลย เธอน่าจะได้คะแนนดีๆนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปคือ สาวธาตุน้ำ ส่งไมโครโฟนมาให้ฉันเลยนะ แล้วนายก็ไปได้ละ ฉันจะร้องเพลง ดูเหมือนว่าเอมิลี่จะไปไกลแล้วล่ะ กรรมการเขาเปียกตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย เป็นยังไงบ้างคะ อะไรอะทำไมฉันได้คะแนนแค่นั้นน่ะ ฉันทำดีที่สุดแล้วนะ แม้กระทั่งไมโครโฟนยังเปียกเลย และผู้ชนะของการแข่งขันรายการนี้ก็คือ สาวธาตุดิน ยินดีด้วยนะครับ ผมคิดว่าผมกับคุณเราแตกต่างกันเกินไปเราควรเลิกกันนะ ลาก่อน อะไรนะ เขาทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ ฉันฝากไว้ก่อนเถอะ นิวเขากำลังจะไปเดทกับสาวคนใหม่แล้วล่ะ หลังจากที่เขาเลิกกับสาวธาตุน้ำน่ะหรอ อ๋อใช่ ผมพร้อมที่จะไปชนะใจสาวๆแล้ว เอ๊ะนี่มันอะไรอ่ะ ฝนเหรอ เอมิลี่ทำแบบนี้อีกแล้วนะ จริงปะเนี่ย ในนี้ด้วยเหรอ ทำไมเธอไม่ปล่อยผมไปสักทีนะ ดอกกุหลาบสวยๆนี่ของคุณครับที่รัก โอ้คุณน่ารักจังเลย โอ้โถเอ้ย พอกันที ไม่ต้องสนใจนั่นหรอกนะที่รัก นายรู้ได้ไหม ฉันว่าฉันไปดีกว่า แหมนิว คราวหลังนายก็ไม่ควรทำให้สาวผู้มีพลังพิเศษโกรธนะ ฉันซื้อสมุดจดเล่มใหม่มาด้วยล่ะ ฉันรอที่จะใช้มันไม่ไหวแล้ว อิวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมสมุดจดฉันเปียกหมดเลยอะ นี่มันปลาเหรอ สมุดของฉันกลายเป็นเถ้าถ่านไปหมดแล้วอะ มีดอกไม้ขึ้นในกระเป๋าของฉันด้วยนะ โอ้ ลมนี้เย็นจัง ดีจังเลย เออชิวใช่ มันก็ไม่ง่ายนักหรอกที่คุณแรดเนอร์จะสอนสาวๆที่มีพลังพิเศษน่ะ แอบบี้ อย่าทำแบบนั้นอีกนะ นี่มันแค่2 สัปดาห์เองนะ เขาไปเดทกับคนอื่นแล้วอะ โอ้ฉันสั่งเองค่ะ มันสวยสุดๆเลย หรูหราแล้วก็ดูสดใส โชคดีนะเนี่ยที่ฉันแต่งหน้ามาวันนี้ด้วย คุณเอาเบอร์ผมไว้ไหมครับ ไม่ต้องหรอกค่ะ นายไปได้ละ โอ้พวกเขาน่ารักจังเลย เธอพลาดอีกแล้วล่ะ พวกเธอน่ารักสุดๆเลย สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีค่ะ บางทีคุณให้เบอร์ฉันก็ได้นะคะ ขอโทษทีนะครับ โต๊ะข้างๆเรียกผมพอดีเลย เดี๋ยวก่อน นายจะไปไหนอะปล่อยเขาไปเถอะเอมิลี่ เขาไม่เหมาะกับเธอหรอก ดูของสวยๆพวกนี้ดีกว่า พวกเขาหุ่นดีจังเลยเนาะ เจ๋งสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ โอ้ไม่นะ ฉันกำลังจะไปสายอีกแล้วอะฉันใช้พลังวิเศษไปเข้าห้องเรียนดีกว่า ใช่ มัน work แอบบี้ เธอทำอะไรลงไปนะ ตอนนี้เหลือแต่ซากของวิทยาลัยแล้วเนี่ย โทษทีนะคะ ฉันมาแรงไปหน่อยอะเนาะ ว้าว เขาฮอตสุดๆเลยอะเหมือนฉันเลย ฉันไปหาเขาหน่อยดีกว่า หวัดดีจ้าสุดหล่อ เธออยากได้เบอร์ฉันไหมล่ะ ใช่แน่นอน เอานี่ไปเลย งั้นเราไปกินข้าวกันนะ อย่าลืมเท็กซ์มาหาฉันนะ โอเคไหมโอ้ไม่นะ โทษที บางครั้งมันก็เป็นแบบนี้แหละ โดยเฉพาะตอนที่ฉันรู้สึกตื่นเต้นและไม่ค่อยเป็นตัวเองอะ นี่เป็นไปได้ยังไงนะ แล้วตอนนี้ผมต้องทำยังไงอะ โอ้ฉันขอโทษทีนะ เดี๋ยวฉันไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้นายก็แล้วกัน โอ้ผู้ชายคนนั้นหล่อจังหวัดดี ฉันแอบบี้ ฉันขอเบอร์นายหน่อยได้ไหม ผมก็อยากให้อยู่นะ แต่ผมไม่มีโทรศัพท์แล้วอะแต่เดี๋ยวผมเขียนเบอร์แม่ผมไว้ให้ก็ได้ ได้เลยจ้ะ นี่เอานี่ไปเออชิว โอ้ โทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะงั้นเดี๋ยวฉันโทรหาเธอตอนกลางคืนนะ บาย สาวๆ แฟนเก่าของฉันไปเดทกับคนอื่นแล้วอะเนี่ย ดูสิ ฉันอยากกลับไปเดทกับเขาจังเลย ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะที่รัก ฉันมีไอเดีย ฉันรู้แล้วว่าเธอคิดอะไรอยู่ งั้นไปกันเลย วันนี้ผมดูดีสุดๆเลยเนาะ เดทนี้ต้องเยี่ยมสุดๆแน่เลย ก็ไม่แน่เสมอไปนะมาร์ค แหมงั้นเรามาเริ่มแผนลับกันเลยดีกว่า เพื่อนๆแสนดีของมิเชลกำลังตามคุณอยู่นะ ดูเหมือนว่าพวกเธอจะมาทำอะไรบางอย่าง งั้นผมก็มาถึงแล้วสิ ถึงเวลาแล้ว ใช่ เดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่มันกลิ่นอะไรอะสวัสดีครับที่รัก ช่อดอกไม้นี่ของคุณครับ โอ้ ไฟมันไหม้ด้วยอะทำอะไรสักอย่างสิคะ เร็วเข้านิโคล ตอนนี้ตาเธอแล้ว ฉันจะแสดงให้เธอดูเองว่าใช้อะไรดับไฟดี ฮ่าฮ่าเอานี่ไปเลย ฉันคิดว่านายไปซะดีกว่า บาย ผมว่าวันนี้คงไม่ใช่วันของผมนะ ดูเหมือนว่าจะพร้อมแล้วล่ะ สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ เอาอันนี้แล้วก็อันนั้น แหม อาหารในโรงอาหารของโรงเรียนก็ไม่ได้มีคุณภาพเหมือนในร้านอาหารนะ แต่มันก็คงจะอร่อยละมั้งใช่ไหมงั้นฉันจะเลือกอะไรดีนะ มันดูไม่เห็นจะอร่อยเลยอะเฮ้ยมานี่เร็ว ฉันมีอย่างอื่นมาให้เธอ โอ้เจ๋งเลย งั้นฉันเอาวันนี้ละกัน วันนี้ฉันขายดีจังเลย เธอมาขายของข้างในนี้เหรอ เธอกล้าดียังไง ผมก็มีผักเหมือนกันนะ ดูแครอทนี้สิ มันน่ากินจะตาย โอ้ นายล้อฉันเล่นปะเนี่ย นี่หรอกที่เขาเรียกว่าแครอทของจริง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน